สวัสดีครับ ครับผม ที่คนไทยใหญ่ไม่มีประเทศอยู่ทุกวันนี้ ที่คนไทยใหญ่ต้องสูญเสียประเทศไปนั้น มันมีบทเรียนที่ล้ำค่าอยู่หลายข้อที่คนไทยควรที่จะเอากลับมาเรียนรู้ในสมัยนี้ เพราะว่าอดีตนั้นเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่มันในความล้มเหลวของคนไทยใหญ่นั้น มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนไทยควรจะเรียนรู้นะครับ วันนี้ผมเจจะมาสรุปว่ามีกี่ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ครับผม ข้อที่ 1 เลยนะครับ อย่าคบมิตรผิดนะครับ อย่าคบมิตรผิดนะครับ ก็คือว่าก่อนที่ไทยใหญ่จะเสียประเทศนั้น ไทยใหญ่ไปคบแต่พม่า ไปนับพม่าเป็นญาติ พยายามเข้าหาพม่า แต่เมินเฉยกับคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะทางการทูตหรือว่าไม่ว่าจะทางการใดๆ เจ้าฟ้าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนไทย แต่กลับไปให้ความสำคัญกับพม่า นับพม่าเป็นญาตินะครับ อาจจะเนื่องด้วยประเทศใกล้เคียง แล้วก็เนื่องด้วยว่าพม่านั้นเข้ามาเยี่ยมชมเจ้าฟ้าไทยใหญ่บ่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อไทยใหญ่ไปคบหาสมาคมกับพม่าแล้วนั้น ในที่สุด จากพี่น้องหรือว่าจากความเป็นพี่น้อง จากความเป็นเพื่อนกัน ในท้ายที่สุดพม่าก็หักหลังคนไทยใหญ่ ในสัญญาปางหลวงปี 1948 ปี 1945 นะครับ จนไทยใหญ่ต้องสูญเสียเอกราชนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กลับมาสอนคนไทยใหญ่ เอากลับมาสอนคนไทยทุกวันว่า ที่คนไทยใหญ่สูญเสียประเทศไปนั้นส่วนหนึ่ง เป็นเพราะไทยใหญ่ไปคบมิตรผิด ไปคบเพื่อนผิดนะครับ ไปให้ความสัมพันธ์กับคนผิดนะครับ ไปคบกับพม่า ในที่สุดแล้วพม่าก็หลอกจนเสียประเทศ จนทุกวันนี้ลูกหลานไทยใหญ่ที่ไม่เคยเกิดทันในยุคก่อนต้องมารับกรรม ต้องมารับความทุกข์ยากในสิ่งเหล่านี้นะครับ อันนี้คือคนไทยต้องเรียนรู้นะครับ ว่าทุกวันนี้คนไทยมีประเทศแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าจะทำการค้าขายสมาคม เราก็ควรที่จะหามิตรที่มันไม่ตลบหลังเรา ไม่ปอกลอกเรา ไม่หักหลังคนไทยนะครับ อันนี้คือข้อแรก บทเรียนแรกเลยนะครับ <coughs> บทเรียนที่ 2 นะครับ อย่ารักความสบายจนเกินตัวนะครับ สมัยเจ้าฟ้านะครับ เจ้าฟ้าไทยใหญ่มีเยอะมาก มีรู้สึกว่าจะเป็น 30 35 36 ในขณะที่รัฐฉานมี 51 52 จังหวัด แต่มีเจ้าฟ้า 30 กว่า ใน 30 กว่าพระองค์นั้น รักความสบายเกินไปครับ แต่ละพระองค์มีนางสนมหรือว่ามีเมียน้อย อย่างที่บ้านผมที่ลายค่ามีเมียน้อยตั้ง 12 คน สนมเอกอีกหนึ่งคนก็เป็น 12 เพราะฉะนั้นเจ้าฟ้าเหล่านี้ มีแค่ ทุกๆพระราชวังจะมีแค่ยามเฝ้าหอไม่ถึง 10 คน ไม่ถึง 10 คน เขาไม่เคยเกณฑ์ทหาร รักความสบายอยู่ แบบ ไม่เคยคิดว่าจะมีผู้รุกรานจากข้างนอก เพราะว่าเชื่อว่ายุคสมัยนี้พม่าปลูกฝังว่ายุคสมัยนี้เขาไม่ใช้กำลังกันแล้วเขาใช้สติปัญญา ก็เลยไม่มีการเกณฑ์ทหาร ก็เลยไม่มีการเกณฑ์ชาวบ้านมาเป็นทหาร ถ้าสมมติว่าเจ้าฟ้าแต่ละเจ้าฟ้ามีทหารประจำเมืองอยู่ประมาณสัก1,000 คนใช่ไหมครับ1,000 คน ถ้าสมมติว่า31 กว่าเจ้าฟ้าก็มี 30,000 กว่า แต่เจ้าฟ้าเหล่านี้ไม่เคยเกณฑ์ทหาร เพราะว่าเชื่อว่าไม่มีใครมารุกรานในสุดท้ายที่สุดแล้วนะพม่าก็มาจับเจ้าฟ้าถึงในพระราชวังก็มีบางพระองค์ บางพระองค์กำลังนอนอยู่กับนางสนมก็มาจับตรงนั้นฆ่าตรงนั้นก็มีเอาไปฆ่าที่อื่นก็มี ทั้งที่เราเป็นเจ้าบ้านเจ้าทั้งที่เป็น เรามีฐานะเป็นเจ้าเมืองเจ้าฟ้าผู้นำของเมืองนั้นๆแต่เราไม่มีลูกน้องเลย เพราะว่าเชื่อว่าไม่มีใครมาสามารถทำร้ายเราได้ อยู่ไปวันๆแล้วก็เก็บภาษี ไม่มีการสะสมอาวุธเก็บภาษีเอามา ถลุงเอามาใส่ เอามาสร้างความสุขให้ตัวเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่คนไทยต้องเรียนรู้ก็คือว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่ามันเป็นยุคที่ไม่มีการสู้รบกันแล้ว ไม่ควรที่จะสะสมอาวุธ ไม่ควรที่จะมีทหาร อันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่า ผมเห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหารนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีไว้ เราต้องมีอาวุธดีๆไว้ พอสักวันหนึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมา มันไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเราได้ อันนี้คือ สิ่งที่คนไทยควรย้อนกลับไปเรียนรู้ในสิ่งที่ไทยใหญ่ทำผิดพลาดไปจนต้องสูญเสียประเทศ จนไม่มีที่อยู่ทุกวันนี้ จนต้องมาเป็น แรงงานขั้นแรงงานเขาเรียกอะไรชั้นล่างของประเทศอื่น ต้องยอมให้คนอื่นเรียกว่าต่างด้าวต้องยอมให้คนอื่นดูถูก เพราะว่าผู้นำทำผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สำหรับผมมีแค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ